สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนบ่ายที่ฮาวายนะคะ H A W n I i มาพบกับหญิงไฮไลท์บูมชกรักก้าอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราสองคนก็จะไปเด็บยอนุโกเอ็นด x เอ็กซ์ออฟอร์เตอร์ ทุกที่อยู o แก่เอวิวน์โฟ t ์เชฟเตอร์นางจะไปตัดผมนะคะแต่น,นางเลือกอยู่ว่าจะไป n E X หรือ f o r t เ e t t ตอร์มันจะเป็นของมันจะเป็นของ n น v y แต่ว่า f o r t เ e t t ต r มันจะเป็นของ Army อมีแล้วแต่น,นางแล้วกันว่านางจะไปที่ไหนเราไปที่ไหนก็ได้เพราะเราต้องไปรอแต่ว่าเราก็จะไปชอปรอนะคะเดี๋ยวหญิงจะถ่ายที่ช้อปปิ้งที่นั่นให้ดูว่าเป็นยังไงแล้วตอนนี้มันเป็นแบบโควิดนั่นแหละเออมันเป็นยังไงหญิงเอาผมผมมาปัดด้านข้าง ี่เอาผมมาแล้วทุกคนว่าไงบ้าง <laughs> หน้าแปลกไหมหน้าแอบแปลกนิดนึงโอเคค่ะเดี e ๋ยวเราไปเจอกันที่ a n e x Alpha Center Somebody on this e t i g u e s s w Okay Sure Yeah 'cause I know you w a n t to go there I don't know up to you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  Well so what else do we wanna t do today No just eat and ก่นทุกคนสัม hmm. ผ so <sm art and to> ัส okay, ทุกอย่า right e v a c r o s s parks and beaches a h okay ทุกคนเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆฮาวายให้ดูนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ s o l e D R A ตกงสามีตัดสินใจว่าจะไป A D S ไม่ไปเบส My is Angry Bird, right? Yes, that's right. Uh, Slow people on the highway. <laughs> you drive so fast, man. Not super far but faster than another person. Almost everybody drives slow, more. slow more than you. at him. ตอนนี้เราก็ถึง NEX กันแล้วนะคะนางไปตัดผมมาหัวแหลมเล็บโยขัดอยแห้งปุปุ้งปุอะเราก็ได้ที่จับกล้อง mm. <yes. S 2> อันเล็กมานายเซลฟี่ทำมาเว็บ โอ้ that's a lot 45โอ้ babe too much นางหาที่ that's exactly what we've got now it's not enough จะทิ้ว่ามายตอน half เราไม่ต้องไปเช็ค Walmart อืมนี่ก็พวกจอสกรีนนะคะลองเข้ามาข้างใน n E x กล้อโทรศัพท์ anything else babe bar. somebody hungry yeah. well i want to know the bar have a bluetooth for open the song on telephone or not no not these ones you have to find something special oh you sure yeah. maybe we can ask right because we this one we buy bar. samsung right yeah TV. yeah with we haven't seen because มันก็จะมีพวกโทรศัพท์เมื่อกี้ไปดูกล้องมาลืมถ่ายมีกล้องมี Apple, h าเป e i นะคะก็มีจะเป็นพวกโทรศัพท์สามีหา Xbox น่าหาเกมนีม่กล้ง t h o n e iSound Base, a p p l Phone ฮัวผมทีนี้เ่าไหร่ e ุณร้านไ t นันเดรด้อัเดร์อเทคโนโลยี่โอเคเราซื้อไปกันก็ส0 0 0นกว่าบาทแต่ว่ามันเป็น75 แบบ our TV 75หร80 75 75นิอยากได้ unlimited <laughs> Samsung นี่อันนี้ไม่แพง Yes แบบ this one one Oh, JBL. Yeah, JBL. It's a good one. They have here, man. Right? No, no. <laughs> hmm? This one, my babe. <laughs> this one, you, you limited one, right? No, it's not yours, but different color. No, you're similar, uh, limited, I think. ว่าเด๋ยนนี้ใส่ไหมก็ไม่ค่อยได้ใส่นอกจากจะบินไปไหนใสู้ราคาใหญ่มากเฮ้ยกี่นิ้วอะ s 7มากกว่าเราสนิ้วแบบ s e เ e n t y seven y ี ของเราประมาณเกือบ3,000มั้งแต่ว่าได้ส่วนลดงานจะมีพบกล้องนะคะคือตอนนี้หญิงอยู่ในพวกอิเล็กทริกกันอิเล็กทริกอิเล็กทริกอะไรอาี่เจตเลยอะูอ่ะมีหลายแบบเลยอู้นก้อนนะคะ แต่ยิงเห็นมีหลายอย่างนี่ค่ะน้องกล้องยิงซื้อไปใหม่อีกอันหนึ่งเพื่อมันแบบสั้นๆหน่อยยิงมีแต่อันยาวคือญิงซื้ออันนี้ไปนี่นะคะมีไหม่ด้วยอันนี้พวกกล้องนะคะโซนี่แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอ่ะไม่มีที่หญิงอยากได้อยากได้แคนนอน อัน Apple. Apple. นั้ก็จะมีแอปเปิลแอปเปิลอันวี้ดูทีวีอันนี้ก็คือคิว I don't know why o they have a lot of people Oh <Yeah>. no มีอาคูเรลเ่ลนะคะต้นกำเอนอิดอาคูเลเ่คือที่ฮาวายสกิว so โอ้เยอะมากวิ่ิน่ารักจิบูานดีเอกเองอุย้ยอันนี้สวยเล่นไม่เป็นอะ่ะเคยคิดที่จะเล่นครั้งหนึ่งเคยซื้อมาสมัยเด็กๆสีชมพูจำได้แพงด้วยหลายพันถามว่าเล่นไหมไม่แบ๊บไอบอดวิฟฟ์อคุเลเล่ทิ้งวัน ค่ะ I never I never try <laughs> I gave to non bill already yeah I think a k u ุ e เลเล่ด easy easy more than Kita, right maybe a little bit little bit just a little m h e y have a note here อุ้ย smell something so good อะอันนี้ก็จะเป็นของขายแบบของฝากอะไรพวกนี้ค่ะอืมอืม กลิ่นเซอหอมมากเลยสบงสบูแนวของฝ่เนี่ยโคมไฟของแบบโลคกอ๋านนี่น่ารักเบ๊บสุขีวเด้อวัด Why crazy got and the time got one so Oh yeah y s a l yeah so nice. hmm? I love it แวบไม่ดีด้านไหนสู้ด้านแบบตรงคลาสสิกฮาวายอ๋อแบบแบบมันนี่ you can าฮ่าฮ่ฮ่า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 ฮ่ฮ่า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  ขวบเอ้ยยเอ้ยยยเยี้ยยอืมอามขว้เอี้ยนสายรอเดี๋ยว what is คอแบบฮะโอ้ที่พีที่พี

อันนี้ก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตของฝากนะคะเวลาหญิงกลับหญิงก็ชอบซื้อเนี่ยแหละไปฝากคิดอะไรไม่ออกก็ซื้อช็อกโกแลตของฮาวายแต่เห็นพวกมีรุ่นพี่หญิงเขาบอกว่าบางอันมันหวานมีคาราเมลของโปรหญิงอันนี้เลยนี่สีฟา้าแต่บางคนบอกว่ามันหวาน แล้วก็ใช่อันนี้ด้วยอันนี้โคโค่จะขมนิดนึงอร่อยมีแมคคาดเดเมียมีมาใหม่เต็มเลยอ่ะอันนี้ก็อร่อยถ้ามันคิดไม่ออกเราก็ซื้อบ,บนปนไปแล้วก็เออกาแฟที่อร่อยของฮาวายคืออันนี้นี่เลย อันนี้คือดีมากดีงามก็โกดีว่าที่นี่ก็มีนะคะมีก็ชอบดูออยังไงอร่อยของปอนออ นชอบดาร์กช็อกโกแลตไม่รู้พอโตมาชอบกินช็อกโกแลตสมุนไอ๋อแล้วก็นี้เพื่อนเคยซื้อมาฝากคืออร่อยอน,นี้ชอ็อกโกแลตมินก็อร่อยโอเคยาสระมที่ใช้ดีคือพวกนี้เลยใช้ดีดมีชอบใส่สีมว่วงยาน,นี้ดีมาก แล้วก็อันนี้ก็ดีก็ที่ใส่ผมนะคะที่หญิงบอกยี่ห้อนี้ดีมากเเสิออไร์ฟ้ไปนี่คือดีทุกอันเลยอะ่ะแต่มันแพงดูราคาสิขวดน,นิดเดียวแล้วก็อันนี้ก็ดีนะคะพวกร้านทําผมที่มีชอบใช้นี้ห้อน,นี้ก็ซื้อมาสับสับใช้ รา,า,าคามันก็จะแบบแอบแพงนิดนึงโอเคเดี๋ยวเอาไปเจอกันข้างนอกนะคะ <ๆ S 1> เพราะว่าสามีนางไปข้างนอกและอินก,ก่อนช็อปไปแล้ววันนี้ช็อปแค่นิดหน่อยก็จะช็อปพวกเอ่อกล้องที่ตั้งกล้องอะไรพวกนี้ค่ะวันนี้ก็จะพวาสำอางพวกกำแดดอะไรเงี้ยคะ่ะอืมโอเคยวไปเจอสามีสามีอยู่ ไปซื้อของกินนางขิวนางเพ่ตัดผมเสร็จแล้วนางก็ขิวงอแงเดี๋ยวหญิงว่าหญิงจะซื้อชานมไข่มูมีชานมไข่มุกด้วยแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีที่นั่งกินเราซื้อได้อย่างเดียวเดียหญิงให้ดูบรรยากาศปกติมันจะมีที่นั่งกินด้วยน่คือโล่งเลยอันนี้คืออยู่ในค่ายทหารอยู่นะคะนี่นางเสร็จแล้วเบลสวัสดีแฮปปี้โอเค จะได้ไงかนะ Get the bubble tea โอเคอืม hmm. I kind of f i my favorite this one This shop my favorite uh, Sumo sushi yeah แกอันนี้ค่ะถ้ามาที่เบตทีลรหญิงก็ชอบมากินอันนี้ทุกทีนี่นะคะแล้วก็อีกร้านหนึ่งที่อิงชอบก็คือร้านนี้นะคะสเต็กอร่อยมากแบบ Wish shop your favorite w e อ l I don't h a เ e a f a น o ม i t e h you น o n t have a f ั v o r i ป e I ิ e a อ h e r ร here. ่ฉันป๊อปไพกเรีสหรั p บิสโนี้ l วนีี้พวกีกนี้พวกนี้พกน s นี้พนีนกน้นน้้้กีกนก Okay, มาดูเมนูที่หญิงชอบนะคะคือตัวนี้เลยคาราเมลอร่อยมากคลาสสิกก็อร่อยโอ้ยอดอดอดปิดหมดอดกินอดแด๊กเศร้ามากโอเคกลับไปตรงสามี w h นี are y o <laughs> All-wheel drive, they've got the advantage, but their rear-wheel drive we can beat too. I don't want you to tell me it's time to come home. Just an all-wheel drive has better grip on takeoff. I don't care, what you say anymore? This is my life. So and this one, the how are you loyal I never said I school is awful. You need to, on to yeah. talk. ปิดก็ก็ยังแบบไม่ปิดแบบสนิทแล้วก็คือเหมือนให้เราเออกกำลังกายได้ค่ะเซิร์ฟบอร์ดได้สวิมมิงได้แล้วก็เหมือนเอ็กซ์เซอร์ไส์ได้ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าแค่ก็ไม่สามารถนั่งเล่นนั่งชิวแบบจับกลุ่มอะไรอย่างนี้ได้คือจะบอกว่ายิงแอบ,บได้ติ๊กเก็ตมาแล้วเด้อ <laughs> เดี๋ยวต้องไปขึ้นศาลแบบยังมีหมายเลขไอ o t a ไอ c k e t ดติ๊กเก็ต จะคอนเที่อทีงศาลกันน์น์เางานแ โอ้โหนี่ขนาดบีชแบบอีเวนต์บีชคอร์ส busy as hell busy as fuck yeah busy เลยโอ้ my god ก,ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีที่จอดรถไหมเนะี่ยก็กล่าแค่แค่จะถ่ายรูปเยอบโอ้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันแถวนี้นะคะ i the top down i Hey handsome dude! How are you dude? <laughs> okay. <laughs> it's a video or photo? Video. It's been on video the whole time. Hello. <laughs> Sexy cute little mamasita. เท่านี้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับวิดีโอของเรา้นะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดโควิดรโควิดพีเรียดจ่ายิงคุยนอกคำสิบเบสเซยบายบายโอเคค่ะบายบายเอกวนี่ว์แคร์เอสเอดับเบิลยอไอไอพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะยิงไฮไล さかなかン